โอ้ครับโดนแล้วนะครับ โอ้
กำลังนะครับปลาสะแงะครับ
เฮ้ย เฮ้ยใครมากกันนะใครมากกันนะ เฮ้ยแห้งแห้งเอา ลงไปลงไป
นี่คือหลักเขาจับจักจั่นกันนะครับ ก็จะทากาว มีกาวติดไว้อยู่ นี่ครับมากับช่างใจอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนอีกหลายคนครับ ช่างใจจะพามาหาปลานะครับ
หายหูลาสูเหรอวะ
อ๋อ นี่หมาย
ทำการไหว้ครูก่อน
สวยนะครับ รอบๆ โอ้โห
อยู่ด้านไหนครับ อยู่ด้านไหนครับ
มาครับ โอ้หมายสวยมากครับ อุ้ยอุ้ย ทรายนี่ครับหาดทราย ขาวเลยนะครับ
โอ้โหเหลืองหอมอีกขาลูก
ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อันนี้ พามาหาปลาครับ มาหลายคนอยู่นะครับ เพื่อนกำลังลงดำนะครับ เจอตัวไหมครับรอ ลุ้นไปพร้อมกันครับ โอ้ น้ำเย็นมากเลยครับ ใสด้วยนะ ต้องใช้สมาธินะครับ ช่างเค นี่ครับเขาเจอปลาสะแงะแล้วนะครับ
กูเตี้ยเขาลึกกันไหนใจหูน่ะ
ปลาที่อยู่ในรูนะ คือปลาสะแงะนั่นเองครับปลาปีศาจนะครับ
พรุ่งนี้คอยลุ้นหน่อยนี่ไหนข้างหน้าเนี่ย
กำลัง ตอนนี้กำลัง ใส่เหยื่อนะครับปลาสดๆนะฮะนี่ครับ
ใช้สายประตูนะจ๊ะ
กี่โย
สายไปขโม
นี่นะครับ
ฮะ
มันเล่นเลยเละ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  เละเนี่ย
ปลา
เละเละเอาเนื้อใส่
แล้วเราสันหลังเนี่ย
นั่นนั่นนั่น
นะครับเราใช้ตะขอใหญ่นะครับขอดูตะขอหน่อยครับ ขอเบ็ดครับ นี่ครับขอ
ใส่เหยื่อแค่ไหนน่ะ
เออสายนั่น
นี่ของมีกันไหน
ผ่าไหนผ่าครึ่งอ่ะเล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 ะเอาสันหลังเนื้อ
นี่มาหวานเหียวะ
ไหนหลี
เออ มันลำมานั่น
ใช่หวังกลางคำพูนะ
จะปีนพลังลึกหนอ
ในอุ่นหู
แค่เออแค่
ได้หลอดเสียมมาจ้ะ
แค่มีนะนู้นมันยืมเลยนะ
ใส่เหยื่อครับ
ได้
ฮะ
เอาเสียมมาขุดขุดขุดลงแบบพูนะ เอาเหมือน
ตอนนี้ก็ ฝนจะตกอีกแล้ว
ตุมาหลุดมาหน่อยนะเสริมข้างเด็กเปียกนั่นน่ะ
ลมมาแล้วครับลม เอาไปแล้วครับ
ฮะ
มา
บอกให้หัว
ทำไมล่ะ
ว่า
มันไปถึงเราเนี่ย
คือเนี่ยฮะ
ครับ
มันอยู่หูเรานะจ๊ะแต่นี่หลายตัวไอ้ยังก็ใส่มือมันคือน้ำอุ่นโน้ตที่น่ะ
ไม่ป้อนเหรอนะ
สแงนะครับปลาปีศาจ บอกว่าเจอตัวแล้ว
นามันลำโก้นะมา
ทำอะไรครับ
หมดนะทำอะไรกันหน่อย
ไอ้ใจไอ้ใจมัดกับนั่นฮะ
เอาลงไปแล้วครับ
ขอบลึกกันเลย มัดทางอ่ะมัดไหนอ่ะ
ปัญหาเนี่ยโอเค
นี่อยู่ฮะ นี่อยู่ฮะ เออนั่นอยู่ซ้าย เขาหันนี่ก็มัดในน้ำนี่ มัดในนั่นนะ ใจเขาลึกกันเลยใจ
พูดว่าตื่นแล้ว
ฮะ
ทูหวังเหรอ
หูขวางไหนเนี่ยฮะหูขวางไหนเนี่ย
คือนะ
หูขวางไหนเนี่ยเขาลึกกันเนี่ยไม่มากันนั่นไม่นั่น ให้สุดดู
มีน่ะ
อ๋อเขาพูดว่าผมหมดนี่เขาเวียด
โอเคครับใส่เป็นที่เรียบร้อยหนึ่ง
มาตามแล้วเยอะให้
หลังนี้เหรอ ใส่ไว้สองหลังนะครับ โอ้โห อีกหลังหนึ่งอยู่ข้างล่าง นี่ครับ นี่ครับอีกหลังหนึ่ง
ตัวนะเอาน้องหนูเนี่ย ถ้าผมไม่เคยเกิดอะไรที่อยู่เนาะเขามาเขาให้เอาหุ่นสี่ก้าหลังมา
โอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็เราจะมา ดูเบ็ดกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวกลับบ้านก่อน
ไหนรู้ไหนหลุดเนาะ หลุดว่าขนาดไหนรู้
พรุ่งนี้เช้าๆเจอกันครับ
จะกินปลาไหมเหรอ ทำมาปะฮะ ไหนเขาพูดถึงกันนะ
ครับหลังจากที่เราใส่ไว้เมื่อวานนะครับวันนี้เรามาดูเบ็ดกัน โอ้ สมานหรือเปล่า สมานหรือเปล่า เป็นไงครับ
ไปทางนั้นทางนั้น ขึ้นมานั่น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  เหมือนเดิม
โดนไหมครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมใส่มาครับ
อะไร โอ้
ลงมาเจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยหลุด เออ
โอ้โหป้าเนี่ยนี่เด้อ
ก็ขอกราบสวัสดี วันที่2ของการหาปลาสะแงะของเรานะครับหลังจากที่เมื่อวาน ช่างใจทำหลุดนะครับวันนี้ก็ มาลุยต่อครับ
ไม่ต้องไปสนคำคนแม้คน ทั้งหมดที่เป็นเสียงทั้งหมดที่เป็นกฎใช่ไหมทั้งหมด เอาค่ะเอาอยู่
ไปแล้วครับ ใจเรา
เขาว่าสายเที่ยว สายเกี่ยว
เมื่อวานก็หลุดนะครับวันนี้ก็มาซ้ำ ตัวเดิม วันนี้จะกินหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ นี่คือทำสัญลักษณ์ไว้นะครับเวลากินเราจะได้รู้นะครับ นี่ครับ โอเคเราลุ้นไปพร้อมกันครับเพื่อนๆ อันนี้อีกรูหนึ่งเมื่อวานก็กัดอยู่นะครับ กัดหลายทีครับรูนี้ แต่มันก็ไม่ติดครับ ใส่เหยื่อนะครับใส่เหยื่ออยู่
什么？
โอ้โห น้ำน่าเล่นมากเลยครับ นี่ก็ บ่าย 3 โมงกว่าๆนะครับก็มาเล่นน้ำกันด้วย หรือว่าอยู่บ้านร้อนมากเลย ลุ้นไปครับลุ้นไปพร้อมกัน
你还能开起来？他很远。
ครับตอนนี้คือกำลังเดินทางไปดูเบ็ดของเราที่ใส่ไว้นะครับ นี่ก็เป็นวันที่2ของ ต่อจากที่เราไป เมื่อกี้นะครับเรามาดูอีกทีนึงว่าจะเจอตัวปลาจะกินเบ็ดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกัน อันนี้กำลังเดินทางนะครับ ครับ
ข้างใน หัวไม่เข้ากันนะครับ
นี่ครับเดิน
เริ่มซ้ายกันขวาไปหน่อยแล้วครับ
ครับ ต้องเดินลุยน้ำอีกทีกว่าจะถึงนะครับที่เราใส่ไว้ โอ้น้ำใสมากเลยครับเพื่อนๆ ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วครับ อ๋อ นี่เราเจออะไรนี่ครับ ตัวอะไรครับเนี่ย โอ้โห ตุ๊กแกนะครับ
เพียงของอาณาจักร
นี่ครับ ไหมของเรา
เนาะ
ที่เราใส่ไปเมื่อเช้านะครับนี่
ของอาณาจักรเพียงนั้น นี่
นะครับ
เนาะ ในยันยันใน สาย ครับ จากเขาเนี่ย สายยาวๆเนี่ยคิ้วเนี่ย
เออใส่กี่คิ้วนะจริง
เออเพียงนะ ทำไม่เยอะ
ทำไม
ไม่ยากอย่าง คำไหน
เป็นไงครับ
คำ
คือว่า เบ็ดของเราติดนะฮะไม่ใช่ ปลากินหรือเปล่า
มันได้วะ
มันก็ไม่สายเหรอ
มันสูงจัว
เขาน้องฮูน้องสาย แต่เด้อ เขาชาแบบน้องเลย
ไม่บอกว่ามีน้องเนาะ
หืม ที่ออกมามีคนมาแล้วจ๊ะ มีคนมามีคนมาตัวไหนนะลงจัดด้วยนะน้อง มีคนมาแล้ว เขาถึงหนึ่งนะ ออกเลยดูมันออกเลยน่ะ หมอจะให้เนี่ย มันไม่หอมคำจ๊ะ โอเคคำ
คือพลาดนะครับ
สายในขึ้นเลย ลงกันไม่สูงนั่นไหนกันน่ะ
อืม
สายแก้ย่างเจ้า สายแก้หมิ่นนอกไหน คำแท้
เฮ้ย
จ้าจ้าจ้า
เฮ้ยเฮ้ย
ถูกไหม
โดนละ โอ้ย
โดนของเขา เฮ้ยสายโตไม่แน่
จันต่อจันต่อ
เนี่ย
เอาพี่ถ่ายคลิป
เบ้เบ้เบ้
พี่
เบ้เบ้เบ้ดูนะดูนะดูนะ ดูนะเฮ้ยกระเป๋ากระเป๋า
ลูกตอนเดี๋ยวเปล่ามีมัน
ลงน้ำอะไรครับ
อะไรครับอะไรครับ
นี่ของเขา
ดูโทรศัพท์น้องดูโทรศัพท์น้อง
ออกมาออกมาออกมาเบ้มาเร็วเร็ว
ครับโดนแล้วนะครับ โอ้
อย่าอย่าอย่า
กำลังนะครับปลาสะแงะครับ
เสียงเสียงเสียงโอ้ย
เสียง
หายคุณเฮ้ย เฮ้ยใครมากกันนะใครมากกันนะเฮ้ยแห้งแห้งเอาลงไปลงไปเนี่ย มิดมิดมิด
โอ้โห โดนแล้วครับเพื่อนเพื่อนว้าวโอ้ย
ยอดนะครับ
โอ้โห มาแล้วครับอุ้ยโอ้ ติด ปิดไกปิดไกอย่าป้อยอย่าป้อยปิดไกปิดไก
อย่าโป้อย่าโป้อย่าโป้ อย่าโป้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 โอ้ยโป้นะตรงนั้นตรงนั้น
โอ้ ปิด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 
อย่าโป้อย่าโป้
โอ้โห อย่างใหญ่ครับ
หยิบหยิบ
เปียได้เบี้ยนเปียได้
อ่ะผมดูป้อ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 มถือผมไหมถือผมไหม
เดี๋ยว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 
อย่าโป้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 เอาเบ็ดดู
สุดยอดครับ ขาดครับ
เอาเชือกเชือกเชือกเอาเชือกมา เอาเชือกมาเชือกเชือก
ขาด
ขาดเลย
ฮะ
โอ้
ขาด
ขาดไม่พังนี้
สุดยอดครับ
โอ้ยมาขาดไม่พังนี้เว้ย
โดนครับโดนโดนโดน โดนครับ
โอ้ใจเว้ย
หลังจากที่เราตามมาตั้งหลายวันนะครับ3 วัน
ดูครับ
2 วันครับ2 วัน
หลง ดูคนดึงครับนี่นี่
นี่ครับ
นี่
ผ่านนะครับผ่านของเรา
นี่ โอ้โห
มีสามยางเลยตู้เนาะ
ลุงผมทองครับ ก็เป็นฝรั่งครับ
หมกสามรูมีไหนจ๊ะ
ไม่คนไทยครับ
ไซส์เท่าไหร่ครับ3เหรอ
สามครับไซส์สามครับ
ไซส์3
สวย
โอ้โหสุดยอดครับ
ๆ
ไปหลังมัน
เจอจริงๆ ถือว่าไม่พลาดนะครับทีมงาน
มา
ไม่หักเธอเอาไม่เอาไม่
สามก๊กสายลุยนะครับ
เก็บเอาใหม่ไปนะอ๋อถ่ายกล้อง
สุดยอดครับสุดยอดครับทีมงาน
จกโซบนาคมมานะ
คือว่าเขากินแล้วเขา ไม่ดึงสายนะครับคือว่านิ่งมากเลยคือแบบสายนี่คือหย่อนไว้อยู่เฉยๆนะครับ
ไม่ใช่ ไปไป ขอมีนครใหญ่ไอ้กล้องซัวหมอ
หอมมีคอนะ
มีกล้องไงหรอ
มีขาดอ่ะ
มีกล้องไง มันหลุดในพอดีหมอ
ขาดอ่ะนี่
อันนี้คือตัวเป็นๆนะครับ
ลองเอาเบ็ดหรอ
โอเคครับ
เพื่อน ไหนยกโชว์หน่อยดิเพื่อน
นี่ครับสงแงนะครับ
โอ้โห จวดไหมครับ เช่นไหน
นี่มันไง
นี่คือสงแงนะครับ
ตัวดึงเด่นเนาะจ๊ะ เดี๋ยวนะไม่ใช่นะไปเลย
โอ้โห
เอาเมื่อกี้
เหลืองนี้ครับ
ไม่ทำให้ผิดหวังครับ
อ๋อหลังจากที่ตามมาหลายวันนะครับ
ทำไม เหนียวกินเหรอ
ระวังให้ไหน
ตัวครับ
เอาแขนทาบดิ เทียบแขนทาบปะ
ดูตัวครับ
ปัดท่อ คนจ้ะ
แขนคนอ้วนนะครับ
ดูครับ
ดูนะครับแขนคนอ้วน
แขนต้น
สุดยอดครับทีมงาน
โตครับ
โอเคครับเราเจอกันคลิปหน้านะครับ
ได้ มันหมัดขวดน้ำมาจากในตู้ไหนเนาะไปลุยพันนนะ
วันนี้ก็
เอาเบี้ยเอาเบี้ยก่อนขึ้นหน่อย
ได้ตัวแล้วนะครับ
มาแล้วครับโอ้เจ๊จันด้วยไอ้จ้ำจันรู้มั้ยไปปุ่นกันนู้น
บีนะ
อันนั้นเก็บไปไหนนั่น
ตอนนี้ก็
ฮะ
อันนั้นเก็บไปไหน
ที่เรามาดูก็ 3 ทุ่มนะครับ
นี่ก็จันมันไหนนั่นน่ะ
ฮะ
ที่เราใส่ไว้ตอนเย็น
เบ็ดนั่นเดี๋ยวจันมันไหน
โอเคครับ
โอ้
โอเคครับหากชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
4 โลครับประมาณสัก 4 โลครับ 3 โลกว่า4
ขอบคุณครับ
โลครับ